อย่างน้อเขาจะได้กินอาหารดีแท้นะนั่นว่า
ซุปแบบบ้านๆอืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เราอยู่โคกหนองนานะคะ กับทีมงานเธอเก่ามื้อนี้เราจะกินข้าวเช้านะคะมื้อนี้มีเมนูหลากหลายเลยมีปิ้งลูกชิ้นมีก้อยกุ้ง มีคั่วกุ้งแล้วก็มีซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคน มีแต่เมนูแบบของโปรดเลยนะคะมาเด้อมากินน้ำกันนะคะ
แนวแซ่บ
กินข้าวเช้าอยู่โคกหนองนาค่ะมื้อนี้ เอฟ ซี ได้อย่างกินน้อนะคะนาจัดรีวิวหน่อย
โอ้ยอด
มากินข้าวน้ำกันครับ
ไม่รู้สุดยอด มาทำกันครับ ต้นไม้เนาะ
อืม
แม่เราของกับแซ่บ
จีดู
จุดไม่กัน
อืม
แซ่บหรือ
อืมแซ่บ
โอ้น้ำลายครับซุปหน่อไม้ อืม นัวนัว
อืม อืม
อืมก้อยกุ้ง
ตำด่วนกะใกล้สิแล้วทุกคน บรรยากาศฝนตกนะคะมื้อนี้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งรถ มันได้ลง นี่ มาเด้อนะคะคำใหญ่ๆนะคะใหญ่สำหรับอีลากิน อืม แซ่บ กินผักกับเขา อืม นี่ให้อีพอซิมอ่ะเนี่ย
อืม โอ้ อืม สุดยอดครับ
อ่ะรสชาติอืม
บรรยากาศฝนตกมื้อนี้กัน
อืมโอ้ <laughs> แบบนี้
อ่ะนั่นนั่น
ก้อยกุ้ง
นั่นจะกินอย่างนอกก้อยกุ้งเรือน
ก้อยกุ้งพอแล้วนะนะยังบ่ได้กินปีนี้นะกุ้งถือดีถึงนี่นะ
อืม
แซ่บแล้วนะ อืม เอาอันนั้น
มีแต่ของมากเนาะมันนี้
นี่ของหมัก หน่อไม้ก็แซ่บแล้วเนี่ย มันแม่นพัดเสร็จนะแต่ได้ซุปหน่อไม้เด้อ
คั่วกุ้งนะ คั่วกุ้งก็มี
อืม นั่นนั่นดีใจค่ะดีใจคักเพราะว่านั่นนู่นว่านสิเอาซุปนี่กินนั่นนั่นดีใจซุปอย่างน้อมันเป็นภาษาของ
อืม
อังกฤษพวกฝรั่งนะจ๊ะนั่นนะกะ
เป็นน้ำซุปบ่หรืออะไรบ่เต
เป็นอย่างน้อที่ไหนได้
อืม
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
โอ้
นี่
เนอะว่าเป็นซุปเพชรซุปอย่างเนาะก็แซ่บเนาะแต่ว่าซุป
นั่นก็ ดีใจก็กันบ่วะอืม แซ่บแซ่บ
ที่แท้
ซุปน้ำมันนี่คือของโปรด
น่าซุปซุปแบบบ้านๆครับ
เว้าบ่เว้าบ่จบจ้ะนั่นนะก็เลยงงซุปอย่างน้อเขาจะได้กินอาหารดีแท้นั่นนั้นว่านั่นนั้นยิ้มในใจนะ
ซุปแบบบ้านๆอืม อืม นี่แหละ ของของแซ่บนะ
ที่ได้ได้ซุปหน่อไม้
ของโปรด
ค่ะทุกคนคลิปนี้กันเราบรรยากาศกินข้าวเช้าที่โคกหนองนานะคะมันนี้กับเมนูเบาๆประมาณนี้นะคะจังไหนถ้าพี่ๆได้อย่างกินก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกอีลาในเด้อนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย